บ้านพักภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงกว่า 10 คัน ฉีดสกัด ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองมหาสารคาม ระดมรถน้ำกว่า 10 คัน ฉีดสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านพัก ซึ่งเปิดเป็นร้านรับฉายภาพยนตร์ และร้านซ่อมรถ ภายในซอยนครสวรรค์ 4 ถนนนครสวรรค์อำเภอเมือง โดยใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ทั้งนี้ทรัพย์สินส่วนใหญ่ซึ่งเป็นฟิล์มภาพยนตร์กว่า 100 เรื่อง รถจักรยานยนต์ 3 คัน และเครื่องฉายหนังได้รับความเสียหาย รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท
อุ้ยเสียดายหนังเก่าจน
นางสังวานพิพัฒน์เจ้าของบ้านเล่าว่าขณะเกิดเหตุ อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง และได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากด้านหลังบ้าน ซึ่งใช้เป็นห้องเก็บของ จากนั้นไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากบ้านเกิดเหตุก่อสร้างมากว่า 30 ปี และสายไฟค่อนข้างเก่า ส่วนสาเหตุที่แท้จริงตำรวจวิทยาการอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ